ไป มึงคือบ่ผัววะ
ก็กูมักผู้หญิงแหม
อืม ไป มึงคือบ่ผัววะ
เอ้าก็กูมักผู้หญิงแหม
อืมอืม ไป มึงคือบ่ผัววะ
เอ้า ก็กูมักผู้หญิงแหมค่ะนี่ โอ้ย
เข้าใจ ไป มึงคือบ่เอาผัววะ
เอ้าบักสัตว์ก็กูว่ากูมักผู้หญิงแหมโอ้ยบักสัตว์
ไป มึงคือบ่ผัววะ
เอ้าอันนี้มันว่าติก็กูมักผู้หญิงแหม
สวัสดีครับวันนี้ผมมีคำคมมาจีบปายครับ มีสองคำคมนะครับ มาดูกันว่า มันสิเขินผมในคำคมไหนมามามา ไป วันนี้กูมีคำคมมา
ว่า
เก้าอี้ต้องมีสี่ขา กีตาร์มึงปิดเพลงดิ
ทำอะไรผิดเนี่ย
เก้าอี้ต้องมีสี่ขา กีตาร์ต้องมีหกสาย เจ้าหญิงต้องมีเจ้าชาย ส่วนฉันนั้นต้องมีเธอ
อะไรของมึงเนี่ยเอามาจาก Google เหรอ
กูเขินสิเอาอีกอันหนึ่งอันหนึ่ง ปีใหม่เขาเรียกเขาดาว แล้วปีไหนเล่าจะได้เรียกเธอว่าเขากับตัวเอง
อันนี้ไม่น่าไม่น่าเล่นนะ
เอา
เล่นมาเล่น
ไม่เคยดิ อันมาสุดท้าย กูจะจ้องหน้ามึง แน่เขินเขิน
แหมเว้ยเอาเอาเอาหนาวไป
โมกล้าเดี๋ยวว่าหนากูเนี่ยเขิน ไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ ไป เราเราคบกันได้ยังไม่ยังไม่ถึงสองปีเลยมีลูกด้วยกันแล้วเหรอ
ลูกพี่เขา
โอเคโอเคเลี้ยงเลี้ยงลูกดีนะคะนะ
ดูดูดู ด่าด่าดูดิ
เลี้ยงลูกดีนะคะ
หยุด
แต่เลมอนทำได้ไง
ว่าทำยังไงเมื่อเช้าเนี้ย
ทำอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ชูสองนิ้วสิชูสองนิ้ว
สองนิ้ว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  สองนิ้วเป็นไหม ไป
เออ
กูให้เวลามึง ตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดให้เวลากูไปทำอะไรวะ
ให้เวลามึงแค่อายุยี่สิบแปด
ให้กูไปทำอะไรเวลาเนี่ย
ให้มึงเป็นทอมแค่อายุยี่สิบแปดอายุยี่สิบเก้ามึงต้องเป็นผู้หญิง
เพื่ออะไรวะเนี่ย
เออเธอหน้า เชื่อกู
บ่ได้สาระอีเดี๋ยวกูไปก่อน
ไป
เออ
ให้เวลามึงนะให้เวลามึงแค่นั้นนะ
โอ้ยบ่ได้สาระกูไปก่อน
โอ้ย มึงเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้
วันเสาร์เขาบอกว่าปิดถึงห้าโมง
ไม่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 ห้าโมง
ตอนนี้เพิ่งบ่ายสองเอง
นี่มันเอาไม่ทันไงมันห้าโมงแล้วมึงมาบ่ายสองเลยนะมันห้าโมงเช้าไงมันปิด
ก็มึงนั่นแหละ
มึงนั่นแหละ
อืม
มึงคัก มึงยามกลับได้ไป
เอา
ไปมึงยามกลับได้ไป
เอาเอากู
เออกูเริ่มเอากับรถ มึงก็รับผิดชอบเลยมึงนี่
เอาบักสัตว์
กูดิสิเอามึงเป็นเมียว่ะ
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
โอ้
แย่
แย่ครับ ไป
อะไร
มึงกินข้าวผัดทุกวันมึงเบื่อไหม
เบื่อ
แล้วมึงกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันมึงเบื่อไหม
ก็เบื่อ
แล้วถ้าเกิดมึงกิน โดนัททุกวันมึงเบื่อไหม
ก็เบื่อ
แล้ว มึงกินของถ้าแตกกันมึงเบื่อดิ
เอาของใคร
กินซูมือป่ะนี่
กะพัดกินอยู่
ไป ไปมึงดูรถหน่อยสิโอ้ยโถ่เอ้ย
นี่แหละมึงมึง
เดินเดิน
มึงไม่แบบนี้เลยรถจะชนหมดเลย
เนี่ย มึงก็ข้ามมึงก็ดูรถหน่อยกูเป็นห่วงมึงมึงรู้ไหม เป็นไงปลอด
พวกมึงไม่สวมหน้ากากอนามัย
เป็นไงปลอดภัยไหม
สวมหน้ากากอนามัย
ปลอดภัยไหม ที่กูดึงมึงข้ามถนน
อะไรนะ
ไป
ไป
แต่ผมส่งอะไรวันนี้
เออทรงลองทรง
ไม่เอ่อช่างครับอย่าออกเยอะนะครับผมเดี๋ยวแฟนผมไม่สวย
เฮ้ย
<laughs>
อยากอายเขาเศร้าแล้วเศร้า
อ่ะอย่าง เจ้าออกหลายเด้อมันจะบอกงามแหม
เศร้าแล้วอยากอายเขาแบบนี้
อืม
ใส่สุดเหนียว
กินนะกินนะ ทุกคนทุกคน
ไปกินข้าวแหม
เหม็นยังอีก
ไปว่าท่านได้กินเด้อ
น่ารักแต่ว่าตอนเช้านะ
โอ้ยแม่งเอ้ย
อืมน่ารักแต่ว่า
ป้าสุเหมือสุเว่นมาเคยจังสีเลย โอ้เป็นยังไงเนี่ย
พอพอ ไปจะไปเตะบอลแล้ว
อะไร
บอกอันนี้ว่าคุณรักผมไหม
นี่ผมต้องบอกคนรักเลยเหรอ
ผมนับหนึ่งถึงสามถ้าคุณไม่ตอบว่ารักผมจะหอมคุณหนึ่งคุณไม่กล้าแทงผมหรอก อ้าวผมนับใหม่นะหนึ่ง
อุ้ย ยาก เออ
สองคุณรักผมไหม
เออ เออ
เอาเอาไหมเอาหนึ่ง
เออ
สอง
ผมรักคุณ
เปิดที่ เอ้ย เอามาก่อนมาก่อนมาก่อน
เอาเลย
มาก่อน มาก่อน
เอา
ใส่กระดุมให้หน่อย
ทำ ให้กูอย่างนี้
ใส่กระดุมให้หน่อย
ทำไมใส่เองไม่เป็นหรอ
เออใส่หน่อยเร็วแป๊บเดียว
เพื่ออะไรวะ
เออน่าเร็ว
อ๋อไปติดโควิดหรือเปล่าเนี่ย ยิ้มเลยนะ ไป เรียบร้อยแล้วเป็นยังอีกวะ
อืม
ตอนนี้
อืม
เพื่ออย่างวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ยางกลับตั้งเก่า
อ๋อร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 อ
แล้วเขิน เขิน ยังกลับทางเก่า อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ ไป เอาผ้าปิดปากมาดิ มึงกล้าแข่งจ้องตากูไหม กล้าไหม เออ มึงอย่าเขินนะหนึ่ง สอง
เราเขินเราเขินเราเขิน
คือยังวะ
เขินเขินเขิน สวัสดีครับวันนี้ผมพาไปเบิ่งนุกกับพี่ไปมันเป็นจังไงดอก เป็นแต่สงสัยแฮงผมพาไปเบิ่ง ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันครับ ค่อยๆเปิดครับ เฮ้ย เฮ็ดหยังกันวะ เฮ้ย เจ้าเฮ็ดหยังกันนั่น
เป็นยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหอมดังกูเตือนเบิด
เป็นยัง
เฮ้ยเฮ้ยมีหลักฐานนะครับมีหลักฐานนะครับ
ไหนมึงเอาอะไรเนี่ย จะบ้า นี่ของมึงเนี่ย ดูตรงนี้ โอ้ยมันสวยมากเลยไป เพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้สวยเข้ากับมึงมากเหมาะกับมึงจริงๆโอ้โห
ตาตรงไหนมามอง ใส่ปุ๊บนี่ชุดคุมเลย
ไม่เอาดิ เรื่องมากจังเลยวะ
อืมกันนี่ มันเป็นหยัง
แค่บายหัวซื้อมา บายหัวซื้อ
เอาโกกูหยาแพ้ เอา เอาปากอันนี้เป็นหยังเดี๋ยวนี้
อ่ะก่อนนะก่อนนะ
เอา พอพอแต่หยัง
ไอ้ใส่
โอ้แตงมาขอมาแล้ว
ไอ้ใส่
มึงสีตามไม่หยังบักนุก
ก่อนนะก่อนนะ
ชีวิตกู
จับหัวกันเลยเอาเทเดียวเทเดียวเทเดียวแหละไปไปเลย เทเดียวป๊าด
ทำไมต้อง
เอาไป
อีหยัง
เส้นชาร์จกล้องอันนี้อยู่ไหน
เอาไปสิวูน้ำเจ้าไอ้กามก่อน
ไม่ได้มาก เลย
บักนกเนี่ยเศร้าอีกบ่ พ่อไป
โอ้ นั่งกันนั่งบ่ได้คือผู้อื่นเขา ไปกูนั่งด้วยดู มึงก็อย่าไปดูเนี่ย โอ้ย มึงอยากปะนี่มึงนั่งตักกูบ่ล่ะ
นั่งไหนบ่
มันสิไล่ๆเขาไปนะนะมันสิเบิ่งหน้ากันบ่ติดกูกับมึงน่ะ
โอ้ยห่างเลย
ไป มึงจะลืมเขาอยู่บ่
ยังแผงสดอยู่
โอ้มึงก็สัวแต่กูเห็นสองอาทิตย์เดี๋ยวมึงว่าบ่ออก
มันผ่านมาแล้ว
เป็นอย่างที่เป็นอย่างคือลืมอยากลืมอยากผู้หญิงคนนี้กูถามเนี่ย
โอ้ยก็หาเขาหลาย
เอาจังซี่เพื่อน มาคบกับกูซะมา
กูก็มึงเป็นหมูกันแม่บ่ได้
เอา
แม่กูบ่ได้